นี่นายน่ะชื่ออะไร องค์ชายสาม ท่าทีแบบนี้จะไม่เพียงแต่ทำร้ายตัวองค์ชายเองแต่ยังทำร้ายขวัญกำลังใจของทหารด้วย ดูท่าองค์ชายจะยังไม่เข้าใจสินะสิ่งที่ท่านควรจับไว้ไม่ใช่ไพ่แต่เป็นดาบต่างหากแต่ก็นะผมเองก็ยังสงสัยอยู่เหมือนกันว่าท่านเคยจับดาบจริงๆบ้างหรือเปล่าเฮ้อ นี่ฉันกำลังถามชื่อนายอยู่นะหรือว่าในกองทัพของราชอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์จะไม่มีลำดับชั้นกัน ไม่ใช่แบบนั้น นี่มันเรื่องอะไรกัน ท่านเฟเนกท่านบอกว่าท่านจะออกมาตรวจตาไม่ใช่เหรอ ขออภัยด้วยครับออกไปได้แล้ว ต้องขอโทษแทนเขาด้วยฉันขอรับผิดชอบเองฮ่าฮ่าฮ่าไม่ต้องหรอกเธอไม่จำเป็นต้องขอโทษแทนเลยการควบคุมผู้ใต้บังคับบัญชาทุกคนมันไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างน้อยก็ต้องมีฝีมือหรือฐานะเท่าเทียมกันละมั้งถึงจะทำแบบนั้นได้ งั้นนี่ครั้งนี้ไว้ฉันจะชดใช้ในภายหลัง ไว้คราวหน้าแล้วกัน มีข่าวลือว่ากองทัพพันธมิตรในครั้งนี้ยินดีทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการที่เลมอนพูดไว้คงหมายถึงเรื่องนี้สินะ ช่างเถอะไม่ใช่เรื่องที่ฉันต้องไปยุ่งด้วยอยู่แล้วเอาละมันเล่นตาต่อไปกันรอบนี้ถึงตากระหม่อมแล้วใจกล้าไม่เบานี่ ชิ นี่ท่านผูกมิตรกับองค์ชายแห่งบีออนเรียบร้อยแล้วเหรอครับตอนนี้เรื่องนั้นมันสำคัญนักหรือไง องค์หญิงกับผมบอกท่านแล้วไม่ใช่เหรอครับว่าคนอย่างเขาน่ะมันไร้ศักดิ์ศรีองค์หญิงท่านเฟเนกเอ๊ะ ขออภัยที่ข้ามาขัดจังหวะด้วยครับมีสารด่วนส่งมาจากกองกำลังหลักครับเกิดอะไรขึ้น กองกำลังหลักถูกพวกออกโจมตีครับ องค์หญิงจะไปเดี๋ยวนี้เลยเหรอครับ ขออภัยด้วยครับแต่กับผมคิดว่าเราควรขอความช่วยเหลือจากกองทัพบีออนดีหรือเปล่าครับ หากท่านต้องการลดความสูญเสียของฝ่ายเราให้น้อยที่สุดเกรงว่าทางนั้นจะเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกว่าท่านพูดบ้าอะไรออกมานี่เป็นเรื่องของราชอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ดังนั้นพวกเราจะจัดการกันเองหรือว่าท่านกำลังจะบอกว่าพวกเราจะพ่ายแพ้กับพวกออกนั่นเหรอ ฮ่าฮ่ากับผมไม่ได้หมายความแบบนั้นไม่เป็นไรท่านลอร์ดข้ารู้ว่าท่านเป็นห่วงแต่ทุกอย่างจะจบลงโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนขอบคุณสำหรับความเป็นห่วงนะ ออกเดินทางได้ พวกราชอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์นี่ดื้อดึงจริงๆเลยนะครับแถมรองแม่ทัพคนนั้นก็ยังหัวแข็งเป็นพิเศษอีกถ้างั้นก็ช่วยไม่ได้ รีบไปที่ค่ายทหารของกองทัพบีออนแล้วขอเข้าพบองค์ชายระดับที่3เดี๋ยวนี้ครับเร็วหน่อยล่ะเดี๋ยวจะไม่ทันการเอา องค์ชายพอจะทราบว่าเรื่องอะไรหรือไม่พะยะค่ะ ดูเหมือนกองกำลังหลักของราชอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์จะถูกพวกออกโจมตี ผู้ปกครองได้ร้องขอให้พวกเราช่วยกำจัดออกรอบๆอาณาเขตนั้นให้ แสดงว่าเรื่องนี้เป็นฝ่ายเมืองกิตที่ขอร้องมาสินะพะยะค่ะ ไม่ใช่จากราชอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์โดยตรง ก็คงเพราะดื้อดึงนั่นแหละ เซอร์เลมอนเตรียมกองทัพออกเดินทางทันที น้อมรับบัญชาพะยะค่ะ นี่นายชื่ออะไรนะ กระหม่อมชื่อว่าลอยครับองค์ชาย งั้นก็ลอยไปที่ร้านเหล้าข้างตลาดเครื่องราง แล้วเรียกเหล่าอัศวินแห่งบีออนมาซะ บอกว่ารับแค่10คนแรก พวกนั้นจะต้องโผล่มาหมดแน่ครับ เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้น ออกไปเดินเล่นยามค่ำคืนกันหน่อยดีไหม ดูเหมือนว่าทุกคนจะยังไม่ส่างเมาดีเลยนะ ไม่ใช่เลยพะยะค่ะ ฮ่าฮ่า ดีมาก ว่าแต่เจอเลดสีหน้าของนายดูไม่สู้ดีเลยนะ กระหม่อมไม่เป็นไรพะยะค่ะ องค์ชายว่าไงโลลอง เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้กระหม่อมรู้สึกปลาบปลื้มในตัวองค์ชายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ทั้งที่ถูกเหล่าอัศวินศักดิ์สิทธิ์ล่วงเกินแท้ๆ แต่องค์ชายก็ยังทรงให้อภัยพวกเขา แล้วยังเสด็จมาช่วยด้วยตัวพระองค์เองอีก มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ไม่คิดแก้แค้นเหมือนคนใจแคบ กระหม่อมรู้สึกประทับใจยิ่งนัก พระองค์ทรงมองภาพรวม ไม่ใช่มองแค่จุดเล็กๆ ช่างทรงพระปรีชาสามารถน่านับถือจริงๆ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก เจ้าโลลองเป็นคนแบบนี้มาตั้งแต่แรกเลยเหรอเนี่ย ขอบใจในความจงรักภักดีของนายนะ รู้สึกแปลกจริงๆ ที่ตัวตนของเขาต่างจากตัวตนในชาติที่แล้วขนาดนี้ แต่ฉันเองก็เปลี่ยนไปจากตอนนั้นเหมือนกัน แค่พระองค์รับรู้กระหม่อมก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วพะยะค่ะ หรือว่าหมอนี่ก็ได้รับผลกระทบจากฉันด้วย องค์ชายข้างหน้านั่น กองอัศวินศักดิ์สิทธิ์จากราชอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์พะยะค่ะ ทุกคนฟังให้ดี การต่อสู้กับออกครั้งแรกของเรากำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ฉันจะเป็นคนแรกที่เข้าสู่สนามรบในทุกการต่อสู้ และจะเป็นคนสุดท้ายที่ถอนตัวออกมา ข้ายูริบีออน องค์ชายระดับที่3แห่งบีออน ขอสั่งการต่อทุกคนณที่นี้ อย่าให้ใครได้รับบาดเจ็บเด็ดขาด